ล้มทั้งยืน
อีในกีทั้งทางเลย พ่อกี่รอบ
เอาอีกรอบหนึ่งห้าร้อย
เอาแรงๆเลยโดนจับดีๆเนาะเดี๋ยวจับ บ๊ายบาย โดนจับดีๆจับดีๆ ไอ้น่าไอ้ผาบ๊ายบาย
จับดีๆ จับดีๆจับดีๆ โดนโดนดีๆ สนุก มัน จับดีๆลูก สนุกสนุกดีสนุกดี
เอาไปมือนี่ไหลเฮียเลยเนี่ย
เออก็ไม่ต้องปล่อยดิลูก
คือจังฝนตกเลยอ่ะ
เอาใช่เอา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 จับดีๆ เอา มัน ว้าว มันไหม มันไหมลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบาย ไม่เป็นไร สะพานเทพสุดาครับ เอาแรงๆไหมล่ะ ชอบป่ะชอบแรงๆอ่ะ
สนุกอ่ะ
ล้มทั้งยืน ล้มทั้งยืน
อีในกีทั้งทางเลย แบบน้ำจะแบบ ก็บอกแล้วข้างหน้าเสียว พอโดนข้างหน้าโดน
ขอถ่ายวิดีโอไว้พอ
เออ
และนั่งหลังหลังกันเจ้าเสีย ข้างหลังมันมองคอย
มันไหมทีนี้ มากับพ่อมันอยู่แล้ว
อยากเล่นจริงไหม